อยากจะล้างจมูกให้ลูกจังเลยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าลูกเนี่ยหายใจไม่ค่อยสะดวกหายใจไม่ค่อยโล่ง ทีนี้คือมีปัญหาก็คือว่าเด็กๆอะค่ะกลัวการล้างจมูกเนาะ เริ่มล้างจมูกให้ลูกเนี่ยช่วงแรกๆเลยเราจะต้องทำอย่างไร เทคนิคของการที่แบบเราล้างจมูกให้ลูกใช่ไหม ก็คืออย่างที่บอกอะค่ะ ถ้าสมมติว่าหกเดือนแล้วน้ำมูกเยอะนะคะ คุณแม่หลายๆคนก็มาถามแม่โบว่าแม่จะต้องล้างจมูกให้ลูกท่านอนหรือว่าท่านั่ง
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
หลายๆคนนะคะที่เข้ามาถามแม่โบนะคะว่าโอ้โหแม่อยากจะล้างจมูกให้ลูกจังเลยนะเพราะว่ารู้สึกว่าลูกเนี่ยหายใจไม่ค่อยสะดวกหายใจไม่ค่อยโล่งทีนี้คือมีปัญหาก็คือว่าเด็กๆอะค่ะกลัวการล้างจมูกเนาะเพราะว่าการล้างจมูกแบบเดิมๆนะคะเป็นยังไงคะแต่ก่อนลูกชายแม่โบก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือแบบนี้มันจะเป็นกระบอกนะคะเหมือนกระบอกแบบฉีดยาใช่ไหมที่แบบหยิบขึ้นมาค่ะคือบอกเลยว่าด้วยดิฉันก็เป็นพยาบาลและดิฉันก็แบบปักขานางอะด้วยตัวเองมาโดยตลอดแล้วเวลาที่ดิฉันแบบหยิบอะไรที่เป็นเหมือนกระบอกฉีดยาขึ้นมานะคะนางก็จะกลัวแล้วก็จะวิ่งหนีแล้วก็จะไม่ให้ความร่วมมือนะคะเนาะทีนี้ในส่วนของตรงเนี้ยคือเวลาที่เราใช้เป็นรูปแบบกระบอกกระบอกฉีดยานะคะหนึ่งเด็กกลัวนะคะทีนี้เราก็ต้องมาแก้ว่าเราจะใช้อย่างไรนะคะอย่างฮาชิพลัสเองนะคะก็คือว่ารูปร่างเขาค่ะสีสันสดใสน่ารักนะคะแล้วก็มีแบบให้บีบๆเนี้ยเด็กก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนแบบของเล่นเลยสีสันสดใสไม่น่ากลัวเลยดูไม่ออกเลยว่าแบบคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะเนาะเออแล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าไม่ใช่แค่เด็กค่ะเวลาที่เราอ่ะจะล้างจมูกให้ลูกเนาะถ้าสมมุติว่าโหอุปกรณ์นะคะมันเยอะสิ่งมากมายจังเลยนะคะเนาะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเบื่อจังเลยกับการที่จะมาล้างจมูกนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อไหนจะแบบเป็นกระบอกฉีดยานะคะไหนจะเป็นน้ำเกลือนะคะแล้วก็อย่างที่บอกคือเวลาที่ล้างจมูกเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพยายามอย่าให้มันปนเปื้อนเชื้อโรคนะคะแม่ๆหลายๆคนก็เวลาที่แบบดูดน้ำเกลือมาเสร็จปุ๊บนะคะดูดเสร็จก็เอามาดูดซ้ำดูดซ้ำดูดซ้ำคือหมายถึงว่าไซลิงนั้นนะคะมันโดนขี้มูกมาแล้วแล้วก็มาจุ่มน้ำเกลืออีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้แบบมีการปนเปื้อนเชื้อนะคะเพราะฉะนั้นคือถ้าเรานะคะเลือกอุปกรณ์ในการล้างจมูกให้ลูกนะคะที่มันน่ารักนะคะแล้วก็ใช้งานสะดวกนะคะอย่างฮาชิพลัสเนี่ยค่ะก็จะทำให้คุณแม่ค่ะรู้สึกว่าเอออยากที่จะล้างจมูกให้ลูกและลูกเองก็จะไม่กลัวนะเพราะฉะนั้นคือในส่วนของตรงเนี้ยแม่โบก็เลยอยากจะมาบอกต่อคุณแม่นะคะว่าตัวแม่โบเองอะค่ะใช้อุปกรณ์ล้างจมูกของฮาชิพลัสตัวนี้ที่คุณแม่ถามว่าแม่ที่ลูกชายยอมล้างจมูกนี่คือใช้อะไรฮาชิพลัสนะคะตัวนี้กล่องเขาจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็รูปทรงเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเวลาที่เราอะค่ะเปิดออกมานะคะเขาก็จะมีอุปกรณ์ให้เราแค่นี้นะคะเราเปิดออกมาเสร็จปุ๊บนะคะก็จะมีเป็นแบบจุกหมุนปิดนะคะมีท่อต่อนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของ หัวจุกนะคะที่สามารถที่จะกระจายน้ำได้อย่างห้าทิศทางเนาะแล้วก็เวลาที่บีบอะค่ะจะได้แรงสายน้ำนะคะที่อ่อนโยนนะคะทำให้แบบล้างสะอาดได้ทั่วทั้งโพรงจมูกนะคะเนาะแล้วก็เวลาที่บีบเนี่ยก็คือได้สายน้ำที่ control ได้นะคะไม่ได้แบบเจ็บแสบสำลักหูอื้ออะไรนะคะเนาะเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้ก็เลยเป็น item นะคะที่แม่โบอยากจะแบ่งปันให้กับคุณแม่นะคะลองใช้เหมือนแม่โบดูนะคะจะทำให้ปัญหาทุกอย่างค่ะมันจบลงนะคะเนาะอืมแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เองนะคะด้วยขวดของฮาชินะคะคือเขาเป็นสารที่ ปราศจากสาร บี พี เอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นแม่นะคะใช้ได้ปลอดภัยสบายใจหายห่วงนะคะเนาะที่ถามว่าเอาแม่แล้วมันเป็นขวดแบบนี้แล้วเวลาที่ผสมนะคะมันใช้ใช้ยังไงนะคะทำไมถึงได้มาเป็นน้ำเกลือในส่วนของเกลือฮาชินะคะผงเกลือฮาชิมันจะมีสองสูตรเขาจะมีสองสูตรเนาะลูกชายแม่โบค่ะใช้สีเขียวนะคะเนาะสีเขียวมิ้นท์นะคะสูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะเป็นสูตรที่ใช้สำหรับคนทั่วไปก็ได้นะคะแล้วก็ใช้สำหรับน้องเด็กนะคะเด็กเล็กอะไรเงี้ยค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะซองจะเป็นแบบนี้นะคะแพคเกจจิ้งก็คือจะเป็นแบบนี้ จะเป็นซองเล็กแบบนี้เลยนะคะคุณแม่สีเขียวมิ้นท์นะคะอันนี้ผงเกลือฮาชินะคะอันนี้จะสำหรับคนที่ทั่วไปนะคะแล้วก็น้ำมูกน้อยนะคะเนาะแล้วก็ถ้าอีกสูตรหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นสูตรนี้สูตรสีฟ้านะคะสูตรสีฟ้าก็จะเป็นตัวนี้นะคะถ้าแม่โบเนี่ยแม่โบใช้สูตรนี้ <laughs> เพราะว่าอันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่แบบนะคะปริมาณมากแล้วก็น้ำมูกมีความเหนียวข้นนะคะเนาะก็มีให้เลือกสองสูตรนะคะถ้าเด็กเล็กใช้อันนี้นะคะโตขึ้นมาหน่อยนะคะแล้วก็น้ำมูกเยอะมากข้นเหนียวมากก็ใช้เป็นตัวสีฟ้าที่แม่โบนะคะชอบเกลือของฮาชิเนาะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกค่ะซองเล็กนะคะเวลาที่เดินทางเนี่ยพกแค่เนี้ยพอนะคะกับน้ำขวดหนึ่งนะคะทีนี้เวลาที่เราอะค่ะจะผสมผงเกลือนะคะก็คือง่ายมากๆเลยเนาะเราก็คือเปิดเนาะในส่วนของตัวกระบอกตัวนี้นะคะอ่าจากนั้นนะคะเราก็จะทำการที่ตัดนะคะซองเกลือผงเกลือของฮาชิอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าด้วยผงเกลือฮาชินะคะเขามีวัตเอ่อวัตถุดิบนะคะเขาเรียกว่า มาตรฐานเดียวกันกับการผลิตยาเลยเพราะฉะนั้นแม่โบก็เลยแบบค่อนข้างที่แบบเชื่อใจนะคะมั่นใจปลอดภัยไว้วางใจที่แบบใช้ผงเกลือฮาชินะคะเนาะเวลาที่เราจะใช้งานนะคะก็คือแค่เราค่ะตัดซองเกลือฮาชินะคะเทเข้าไปหมดซองเลยนะคะซึ่งซองเกลือเนี่ยมีคุณสมบัติที่ดีเลิศปังคือละลายง่ายมากเทเข้าไปเสร็จปุ๊บนะคะคุณแม่ก็คือเทน้ำเปล่าตามนะคะน้ำเปล่านี่คือเขาจะมีขีดบอกอยู่นะคะว่าถึงขีดตรงนี้ทีนี้คุณแม่บางคนบอกว่าแม่เราจะใช้น้ำอะไรในส่วนของน้ำเนี่ยเราสามารถใช้เป็นน้ำสะอาดนะคะน้ำจากขวดน้ำดื่มก็ได้นะคะหรือว่าน้ำจากแบบน้ำกรองอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะจากนั้นพอเรานะคะผสมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็จะได้เป็นในส่วนของอ่าน้ำเกลือนะคะที่เป็นน้ำเกลือเวลาที่ฉีดเข้าไปในร่างกายของเรานะคะมีเป็นความสมดุลน้ำนะคะที่เหมาะสมนะคะกับเซลล์ในร่างกายของเราไม่แสบไม่สำลักไม่ระคายเคืองนะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็คือสรุปแล้วเนี่ยถ้าเราอะค่ะอยากจะทำให้การล้างจมูกของลูกนะคะเป็นเรื่องที่ง่ายนะคะแล้วก็ปลอดภัยนะคะแล้วก็ไม่แสบไม่สำลักเด็กๆไม่กลัวนะคะแม่โบก็เลยแนะนำเป็นในส่วนของฮาชินะคะอุปกรณ์ล้างจมูกนะคะแล้วก็ผงเกลือฮาชินะคะเนาะคุณแม่สามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่เพจฮาชิเคลียร์นะคะถ้าสมมุติว่าเราอ่ะจะเริ่มล้างจมูกให้ลูกเนี่ยช่วงแรกๆเลยเราจะต้องทำอย่างไรน้องเด็กเองเวลาที่เขาอะค่ะเจออะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่และถ้าสมมุติว่าสิ่งนั้นนะคะมันกระทบนะคะต่อความแบบ เจ็บปวดนะคะหรือว่าอะไรกับเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกกลัวเพราะฉะนั้นในก่อนก่อนที่เรานะคะจะล้างจมูกให้ลูกเนาะแม่โบก็คือแนะนำนะคะให้คุณแม่ค่ะเอาอุปกรณ์นะคะในส่วนของล้างจมูกของฮาชิเนี่ยค่ะมาให้ลูกนะคะได้หยิบจับสัมผัสนะคะเล่นดูนะคะว่าเอ๊ะนี่ลูกนะคะอันนี้เป็นอุปกรณ์นะคะล้างจมูกนะไหนหนูลองบีบลองจับซิอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเออมันคืออะไรหยิบจับนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะหากเราอะค่ะอยากจะทำให้ลูกรู้ว่าสิ่งเนี้ยใช้ทำอะไร แม่ก็คือจะต้องมีการที่เอาพี่ตุ๊กตานะคะมาวางนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคุณเอาลูกนั่งตรงนี้ แล้วก็คุณนะคะเอาพี่ตุ๊กตานะคะมาวางตรงมาวางตรงข้ามนะคะกับลูกของคุณ จากนั้นก็คือลองให้เขาอะค่ะใช้ในส่วนของอุปกรณ์ฮาชินะคะล้างจมูกให้พี่ตุ๊กตานะคะคือมันเป็นการสอนเขาไกลๆค่ะว่าไอ้สิ่งเนี้ยเอาไว้ล้างจมูกนะอะไรแบบนี้นะคะลูกก็จะรู้สึกว่าอ๋อโอเคอันนี้เอาไว้ล้างจมูกนะลูกอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็อีกวิธีนึงก็คือว่าถ้าเราอะค่ะอยากจะให้ลูกให้ความร่วมมือแม่โบแนะนำเลยคุณแม่ล้างจมูกนะคะให้ลูกเห็นจะๆไปเลยแล้วก็เวลาที่เราอะค่ะ ล้างจมูกให้ลูกเห็นใช่ไหมคะลูกเขาก็จะมีความรู้สึกว่าแม่เป็นอย่างไรเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยเราก็ล้างจมูกใช่ไหมแล้วทีนี้เราก็จะเออลูกก็จะบอกว่าเออเป็นยังไงเจ็บไหมแล้วก็อ่ะล้างเสร็จปุ๊บนี่ไงไม่เจ็บเลยอะไรอย่างงี้นะคะแล้วหนูลองทำดูไหมหนูลองทำดูไหมอ่ะอะไรอย่างงี้เขาก็จะมีความรู้สึกว่าอ่ะโอเคไหนลองทำดูก็ได้นะคะเนาะซึ่งในช่วงแรกๆที่เราฝึกนะคะให้ลูกล้างจมูกจะต้องบอกว่าเขาก็ไม่ค่อยยอมหรอกเออนะคะคือคุณต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่าเอ้ยเด็กเนาะกว่าจะแบบเรียนรู้อะไรเนี่ยมันจะค่อนข้างใช้ระยะเวลาเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรเอาใหม่แล้วก็ใช้เป็นน้ำเกลือนะคะหยดจมูกให้ลูกแล้วก็ใช้ลูกยางแดงดูดออกไปก่อนอะไรเงี้ยได้นะคะจนกว่าลูกจะยอมนะคะเนาะโอเคไหมเทคนิคของการที่แบบเราล้างจมูกให้ลูกใช่ไหมก็คืออย่างที่บอกอะค่ะถ้าสมมติว่าหกเดือนแล้วน้ำมูกเยอะนะคะคุณแม่หลายๆคนก็มาถามแม่โบว่าแม่จะต้องล้างจมูกให้ลูกท่านอนหรือว่าท่านั่งโดยทั่วไปเราก็จะแนะนำว่าให้ล้างจมูกในท่านั่งคุณแม่จับลูกนั่งหัวสูงแบบนี้นะคะจับลูกนั่งเหมือนตอนที่คุณหมอค่ะคอตรวจคอลูกจำได้ไหมก็คือเราจับลูกนั่งแบบนี้นะคะห่อตัวนะคะเนาะแล้วก็มืออีกข้างนึงค่ะประคองศีรษะลูกไว้แบบนี้นะคะแนบอกไว้ปุ๊บนะคะหรือว่าถ้าเราค่ะอยู่กันสองคนกับคุณพ่อนะคะก็คุณพ่อนะคะเป็นคนจับก็ได้จับแล้วก็คุณพ่อจับหน้าผากลูกกดไว้ที่อกแบบนี้และคุณแม่ค่ะก็เป็นคนล้างจมูกให้ลูกแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเนาะแล้วก็เราก็ค่อยๆนะคะล้างจมูกนะคะจากรูจมูกนะคะข้างที่มีอาการแบบมากก่อนก็ได้ถ้าสมมุติว่าข้างที่มีอาการมากนะคะแล้วแบบดูไม่โอเคก็สลับมาล้างข้างที่มีอาการน้อยก่อนแบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้คือเป็นแบบเทคนิคการล้างจมูกนะคะทีนี้